เอานะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Psycho Gamer TV ครับ อยู่กับผมดิสฟา nova ครับผม วันนี้อยู่กับโหมด Normal 3 ทางนะฮะ
แดนนี่แสนเปราะบาง
มากับเพื่อนๆนะฮะ ก็มีคุณเน็ต มีคุณเอดี้ มีคุณไมค์แล้วก็ใครอีกคนนึงนะ ริชาร์ด ริชาร์ดนี่ใครเหรอ
บักไม้
ล่างสุดอะนะ เอ้า ช็อกไฟ ริชาร์ด
ยังงงช็อกไฟอ่ะตัวในตำนาน
เอาเถอะ ไอ้เหี้ยมันแย่งกูเล่นอ่ะ
คนเล่นในตำนาน
โดนแย่งตัวเล่นแล้ว
<laughs>
โอเคกูรู้แล้ว <laughs> โอเคกูรู้แล้ว
แม่งตัวโคตรแข็งอ่ะกูจะเอาไปไหมเนี่ย
Moon Queen. Let's get it on. Ravenor.
ใครเลิกกับใครอ่ะ
ต้องถามกูด้วยเหรอ ฮะ ไม่ต้องถาม <laughs> จ้าเอาเถอะจ้า Dampeer นะ Dampeer นะ เฮ้ยเขาว่ากันว่าคนที่ด่าคนอื่นกากนะมักจะกากเองนะเว้ย
อะไรมีอะไรสัตว์ มีอะไร อะไรอีดี้มีอะไร
ไอ้เหี้ยเจอหน้ามันลุมแม่งดีไหม แม่งด่าคนอื่นกากมาทั่วเนี่ย
เดี๋ยวกูสั่งลูกน้องกูตบหัวแม่งเลย
เดี๋ยวกูจับล็อกให้ไม่ต้องห่วง
มึงตายเนี่ย
ชิวจับได้มึงไม่ได้หนีไอ้สัตว์ นะฮะก็มากับเพื่อนๆนะ
เจอมึงเงียบนะมึง
ก็มีคุณเมเจอร์มีคุณไมค์คุณเน็ตแล้วก็คุณเอดี้ครับ มึงเมาอะไรวะเนี่ยมึงเมาอะไรบ้างอะ โจจาน เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าอัดคลิปเผื่อไว้อยู่นั่นแหละ <laughs> จะดูว่าใครโชว์กากที่สุด <laughs> ข้างบนครับเป็น Dampeer ปะทะกับเรเวนนอร์แล้วก็ชาโดว์เบลดครับ ส่วนตรงกลางเป็น 2 ตัวตีไกลระหว่างเลชินแฮร์กับมูนควีน ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นแฟโรแล้วก็รีวอลเกอร์ครับ
คุณครับ
เจอกับ ตัวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้คลานหรือกับคาเนซิสหรือเปล่า เอ้ย กับจิมินายโอ้โห โทษผิด แนะนำตัวละครผิด มันแก้ตัวด่วน นะฮะ ก็ดูเลนอื่นไปแล้วกัน เพราะว่าผมฟาร์มป่า ผมไม่คิดอะไรมากกับตัวตัวเองหรอก <laughs> ปล่อยมันไปเงี้ยแหละ ไม่น่าจะมีใครเข้ามาไล่ล่าผมในป่า เพราะว่าข้างบนเป็นลูกพี่ผมครับ คุณเมเจอร์นะฮะ หัวหน้าทีม เป็น Dampeer เอาตัวไหนบอกนะ เฮ้ยเฮียแม่ง โดนเลยเป็นนอตัด จะวิ่งทันคีบไปเนี่ย โอเคครับ คลิปเยอะด้วย ออกเป็นมือฟาร์มแล้วกันนะฮะสำหรับแมตช์นี้ น่าจะโอเคกว่าเพราะว่า เน้นไปที่ท้ายเกมดีกว่า ต้นเกมอาจจะช้าเรื่องไอเทมนิดนึงนะฮะข้างล่างเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ปกติดีครับแฟโรแล้วก็ ท่านริบวอเกอร์ยังไม่ได้ทำอะไรกับเพื่อนผม ส่วนข้างบนนี้ก็น่าจะยืนไหวอยู่หรอกนะ ท่านประธานในพิธีนะฮะคุณเมเจอร์ส่วนตรงกลางนี่ ทำไมรู้สึกนิ่งยัง เหมือนไม่มีอะไรเลย เอ้ยตรงกลางนะโชว์หน่อยดิ โชว์เทพหน่อย เยสเดย์แม่งได้เฮช
ระวัง
ไม่น่าจะทัน ยังนิ่งอยู่นะฮะช่วงต้นเกม ออกเป็นเบอร์เชอร์มานะฮะสำหรับแฟโร น่าจะจับยากนิดนึงนะ Double tap อะ ข้างบนครับเข้าไปบวกเอาคุณเมเจอร์อยู่ในป้อมเลย
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ขาดทุนว่ะ40เนี่ย 8 นาทีกว่าๆเพิ่งจะได้
One of your structures is under attack.
Alchemist Bonus Alchemist Bonnet หรือ อ่านถูกปะวะ Alchemist Bonnet
ศัตรูหายไป
Regeneration.
เจมินายโดนคิวหนึ่ง
มึงได้อีกไอ้สัตว์
แต่รู้สึกว่าเจมินายยังได้อยู่นะ ดูซิว่าจะจบก่อนกูออกไปบวกหรือว่าจะจบตอนกูออกไปบวก <laughs>
One of your structures is under attack.
ศัตรูหายไป
อะไรเจอจะเอาอ่ะหรือจะสเต็ป
Serial killer. Double tap.
กูว่าฆ่าตัวเองชัดๆว่ะ ช่วยกัน
เยดมาบนว่ะ
ล่างมีแต่มูลนะ
แหมแว้นว่ะไม่
มูลหา เลบานอหาย อยู่
ก็ประมาณเอ้ย เอ้ยเต็มเลย <laughs> ซอหลี มากันเตรียมเบย แม่
ขึ้นมาเรื่อยอะไรไม่รู้
One of your structures is under attack.
นวเนียโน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 ไปแล้วสองครับแต่ชาโดเบดชาโดเบดกลับมาหนึ่ง ริวเกอร์มาริวเกอร์มา ได้ป้อมกลางไปได้ป้อมกลางอือริวเกอร์ไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวชาโดเบดครับ
Steady on, absolutely spiffy.
แม่ง ตัวกู
พระเอกเขาต้องมากันตอนจบอย่างนี้
โคตรเปราะบางเลยสัตว์ ตัวกูโคตรเปราะบางเลยเฮีย
พระเอกเขาต้องมากันตอนจบ แม่งลุมเอดี้คนเดียว น้ำตากูไหลเลยถ้าเกิดกูเป็นเอดี้นะ
Destroyed a Legion tower. Illusion.
ใช่เลยใช่เลย
ซอยยิกยิก โอเค กูมีของแล้วหนีกูไม่พ้นหรอก เดี๋ยวจาน <laughs> อ้าวคลิปป่าหาย ใครฟาร์มปะ เฮ้ยเอาได้เอาได้เอะ โดนศาสตร์แม่งโดนมันล้านเอาเลยอะ
Victory! Hellborn wins.
โอเคก็จบไปครับกับ 28 นาทีนะฮะ สกอร์ 14-26 นะฮะ ทีมผมเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง ผม kill ไป 4 ตัวและ assist 4 ตาย 1 นะฮะ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ